วันนี้มาเมาส์มอยเรื่องผู้ชายชาวต่างชาตินะคะ ครูนุชได้เข้าไปฟัง TikTok ของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาได้แชร์ประสบการณ์และเป็นประโยชน์กับสาวๆที่เดินทางสายฝอหรือว่าสาวๆที่มีแฟนชาวต่างชาติมากๆเลยนะคะ จากกรณีที่คุณผู้หญิงท่านหนึ่งแต่ครูนุชจำไม่ได้ว่าประเทศอะไรนะคะ เขาก็แบบว่าหมั้นกับแฟนเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้ เขาได้แบบว่าเดินทางกลับมาที่บ้านเกิด เพราะว่าที่บ้านเกิดเนี่ยมีปัญหาใช่ไหมคะก็เลยเดินทางกลับมาที่จังหวัดอุดรธานี และหลังจากที่ทำธุระเกี่ยวกับปัญหาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็พาแฟน ไปนั่งบาร์ใช่ไหมคะพาแฟนไปนั่งดื่มบาร์ที่ซอยซอยหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีนะคะ และหลังจากนั้นเธอก็แบบว่า เข้าห้องน้ำซึ่งคนเราก็ต้องปวดฉี่ปวดอะไรเป็นธรรมดาใช่ไหมคะใครจะเอาสามีไปได้ ก็ให้ปล่อยสามีเนี่ยนั่งอยู่คนเดียวแล้วหลังจากที่เธอเดินกลับมาเนี่ย เธอก็เห็นสามีอ่ะเหมือนกับแบบว่าโชว์โทรศัพท์ขึ้นมานู่นนี่นั่นกับผู้หญิงบาร์ท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะคิดว่า ถามเรื่องสถานที่เที่ยวหรือเปล่าก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะคะ แต่จริงๆแล้วเขา ได้แลกเบอร์กันนะคะและหลังจากที่กลับประเทศไปแล้ว สามีนะคะ ถอนหมั้นนะคะ แล้วก็ไล่ออกจากบ้านไปเลยนะคะ ซึ่งแปลกมากๆเลยนะคะ จากกรณีนี้นะคะ คุณนุช ฟังแล้วแบบว่า อยากจะ บอกสาวทุกคนเลยนะคะว่า ถ้าคุณเจอกรณีแบบนี้ คุณไม่ต้องไปเสียใจ ไปเสียดายไอ้ผู้ชายห่วยๆประเภทนั้นนะคะ เพราะ ถึงยังไงก็ตาม ถึงแม้ว่าสาวบาร์คนนั้น เขาจะ เล่นไสยศาสตร์ หรือไม่ได้เล่นไสยศาสตร์ แต่การตบมือข้างเดียว ไม่มีทางดังแน่นอน อย่าไปเสียใจเสียดายผู้ชายห่วยๆประเภทนี้ เพราะให้เราคิดว่าเรา ได้เสียคนที่ไม่ได้รักเราไปนะคะ say goodbye มันไปนะคะ ผู้ชายแบบนี้เนี่ย คุณหมดเวรหมดกรรมกับผู้ชายแบบนี้นะคะ ซึ่งคุณนุชเองก็เป็นคนอุดรธานีเช่นเดียวกันนะคะ และตอนที่คุณนุชกลับไทยก็พาแฟนไปเดินดูรอบๆว่าเออนี่แหละบาร์นู่นนี่นั่นนะ ซึ่งแฟนคุณนุชเนี่ยเขาอยากไปดูบอลรักบี้ใช่ไหมคะ ก็เลยไปซอยนั้น ผู้หญิงบาร์ดีก็มีไม่ดีก็มี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับ ผู้ชายของเรานะคะ ว่าเขา ซื่อสัตย์กับเราหรือเปล่า เขารักเราหรือเปล่า ผู้ชายที่มันไม่ซื่อสัตย์นะคะ ต่อให้เราดีกับมันมากมายแค่ไหน ลับหลัง มันก็นอกใจอยู่ดี เราไม่สามารถที่จะควบคุมจับตาดูมันได้ตลอดเวลาใช่ไหมคะว่ามันจะไปแลกเบอร์โทรใครหรือเปล่านะคะ เวลาที่ไปทำงานหรือว่าเวลาที่ห่างกันเนี่ย ดังนั้นแล้วถ้าเกิดใครที่เดินทางสายฝอนะคะ มีแฟนชาวต่างชาติ ถ้าเกิดว่าคุณโดนกรณีแบบนี้ โดนสาวบาร์แย่งผัวแย่งอะไรคุณไปเนี่ยไม่ต้องไปเสียใจนะคะ หาใหม่ดีกว่า แค่เสีย ไอ้ผู้ชายห่วยๆที่ไม่ได้รักเราเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ขอชื่นชมนะคะ ครูจำชื่อช่องไม่ได้นะคะ แต่ เขาแนะแนวทางดีมากเลย แล้วมาเป็นประโยชน์กับคนที่เดินทางสายฝอมีแฟนชาวต่างชาติมากๆเลยนะคะ ขอชื่นชมมากๆค่ะ